เปิดโครงการขับเคลื่อน MSME ปรับเปลี่ยนธุรกิจให้ตอบสนองต่อมาตรฐานการกีดกันทางการค้า ที่โรงแรมเวลาดีนายณัฐพงษ์คำวงปินรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการภายใต้โครงการขับเคลื่อนให้ MSME ปรับเปลี่ยนธุรกิจให้ตอบสนองต่อมาตรฐานการกีดกันทางการค้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีรองศาสตราจารย์ดรสิงหะชวีสุข สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง กล่าวรายงาน มีนายกองโทพิสิทธิ์พิพัฒน์วิไลกุลกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการบริหารสสว นายกันพงศ์สุรวรรณวิจิตรประธานหอการค้า และผู้ประกอบการเข้าร่วมงาน โครงการนี้ดำเนินการขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ SME สามารถปรับตัวและพัฒนาแนวทางการดำเนินธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งตอบสนองต่อข้อกำหนดทางการค้าใหม่ๆ ที่อาจเป็นทั้งโอกาสและความท้าทายสำหรับภาคธุรกิจไทย โดยมีวัตถุประสงค์หลัก สาม ประการได้แก่ หนึ่ง ให้ความรู้เกี่ยวกับมาตรฐานเศรษฐกิจสีเขียว และข้อกำหนดทางการค้าที่สำคัญ สอง ยกระดับความสามารถของ MSME เพื่อให้สามารถปรับตัวและกำหนดกลยุทธ์ที่สอดรับกับแนวโน้มการค้าระดับโลก สาม สร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่าง MSME กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ครับก็จังหวัดอุดรธานีก็ถือว่าวันนี้เป็นโอกาสดีอีกครั้งหนึ่งของจังหวัดนะครับที่ทางสสวได้ร่วมกับทางสถาบันเทคโนโลยีเจ้า พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ ที่ได้จัดทำโครงการในการที่จะสนับสนุนและส่งเสริมให้ MSME ในพื้นที่ทั้งจังหวัดอุดรธานีและหนองบัวลำพูนะครับได้ รับทราบข้อมูลทั้งในเชิงวิชาการข้อมูลในภาพรวมแล้วก็ ในภาพกว้างในระดับของนานาชาติด้วยนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ในเรื่องของ การค้าเองโดยเฉพาะ MSME ก็ถือว่าเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาในเชิงเศรษฐกิจในเชิงพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นการปรับตัวก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นทางสสวนะครับร่วมกับทางสถาบัน เทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังได้จัดโครงการนี้ก็เพื่อหนุนเสริมให้ทาง MSME ทั้งสองจังหวัดเนี่ย ได้มีองค์ความรู้แล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวนะครับโดยเฉพาะเรื่องของธุรกิจสีเขียวแล้วก็การก้าวไปสู่ความยั่งยืนก็ถือว่าเป็นเป้าหมายหรือหมุดหมายที่สำคัญนะครับที่ ทุกภาคส่วนจะต้องให้ความสำคัญเพราะฉะนั้นในเรื่องของ MSME ที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันก็ต้องปรับตัวแล้วก็